เจ๊ถ้าทำแรงนะ โอ๊ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Swaggy P ค่ะ และช่วงนี้นะคะ เราทุกคนอยู่บ้านใช่ไหมทุกคน วันนี้จะมีเกมสนุกๆ มาให้ทุกคนเล่น ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วย เกมนั้นจะเป็นเกมอะไร ต้องให้อาเจ้จะมาบอกเลยค่ะ มา มันคือเกมอะไร มันคือเกม
เกมนี้นะคะเป็นเกมของ Nintendo Switch
เออ
เกมเนี้ยก็คือเป็นเกมแบบเกม Family อ่ะเขาเรียกว่า One Two Switch โอเคปะวันนี้ก็จะมาชวนแจมเล่นเกมนี้แล้วกัน
เออ
มันมีหลายเกมมากในนี้มีประมาณ 20กว่าเกม แต่เกมเนี้ยแจมน่าจะชอบ
เออ มันเป็นเกมประมาณยังไง
ลองดูกัน
กีตาร์เหรอ
ใช่เล่นเล่นแข่งกีตาร์กันแล้วก็สกอร์ว่าใครได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะ
อืมงั้นแสดงว่าไอ้อันเนี้ยมันเท่ากับว่าเป็น
เป็นกีตาร์หนึ่ง ก็คือดีดอย่างนี้
อ๋อ แล้วต้องทำตามจังหวะอะไรปะ
ใช่มันจะมีเนื้อมันจะมีจังหวะเพลงให้เราเล่นอ่ะ ก็ดีดไปเรื่อยๆดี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 อย่างเงี้ยไปเรื่อย
ได้ เอางี้ ถ้าใครแพ้โดนดีดเหม่ง แต่อย่าดีดแรงนะเว้ย
ๆได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีดเหม่งอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ โอเคป่ะ
ได้
โอเค กูว่ากูแพ้แน่เลยแม่งทำหน้าอย่างเงี้ย
มา
มา งั้นเดี๋ยวเริ่มเกมแรกเป็นเกมอะไรนะกีตาร์ใช่ป่ะ
เราต้องให้ Joy-Con มันเซ็นเซอร์รับกันก่อน
ก็คือหนูก็กดอันไหนก็ได้
ไม่ต้องทำท่าดีดอย่างนี้เฉยๆเออเนี่ยจนกว่ามันจะ ready เข้าใจยัง เห็นเปล่าว่าจอยมันจะสั่นด้วยตามจังหวะ
อ๋อ
อันนี้แบบซ้อมก่อนซ้อมข้อมือ
อ๋อ
สวิงสวิงสวิงอย่างนี้
อ๋อยังไม่เอาจริงอะ
เออยัง ต้องมีท่าประกอบด้วยนะเล่นกีตาร์จริง
อ๋อ
เห็นป่ะสกอร์มันจะขึ้น แจ๊บมึงบ้าไปแล้ว
ทุกคน ต้นคลิป เราคุยกันว่าเอางี้ ถ้าใครแพ้โดนดีดเหม่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีดเหม่งอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ ใครแพ้ โดนตีแขน มา
เป็นเจนะ
มา
เบาๆเบาๆเดี๋ยวเส้นเลือดปูด
เฮ้ย
อะไร ฟาวฟาวได้ครั้งเดียว ไม่มีการ test
อะไรวะ ไม่มันแบบกำลังจะแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เหนื่อย ไม่มีการ test โอเคดิวจบค่ะ
ก็ได้ แล้วมีเกมอะไรอีกเจ๊ โอ้ย
เอาระดับความเหนื่อยประมาณนี้
อันนี้โคตรเหนื่อย
เดี๋ยวนะ ออกก่อนออกก่อน มันก็จะมีเกมเยอะมาก
เฮ้ย
อันนี้นี่
หน้าเหมือนเจ้เลย
อันนี้ก็จะเกมง่ายๆแบบฮัลโหลอะไรอย่างงี้ งั้นเอาเกม นี่การวิสาเป็น
กูเกมเยอะโคตร
หรือจะเอานี้แข่งกันเหรอ
ได้
อันนี้มันน่าเกลียดมากเลยนะ
อ่ะมันคือเกมอะไรนะเจ้ไหนอธิบายก่อนอันเนี้ย
อันนี้ก็คือเกมกินเบอร์เกอร์แข่งกันว่าใครจะกินได้เยอะที่สุด
อ่าฮะ
อันนี้
อย่าหอบดิ
อันนี้ก็คือเปรียบเสมือนเป็นเบอร์เกอร์อันนึงนะคะ
เออ
เราก็จะอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกินอ่ะกินจริงๆเนี่ย
Once you found the right position, try to keep your hands
กินไปเรื่อยๆจนกว่า เวลาจะหมด
โอเค
โอเค อ่ะ ลองดูเซ็นเซอร์อยู่ตรงตูด
With the IR motion camera close to your mouth.
อ่ะอย่างงี้อ้าปาก เออ แจมเริ่มก่อนนะ มองมองดูดิจะได้รู้ว่ากี่อัน
Two, one, go!
Move it a bit farther away from
ไม่ตรง ต้องไม่ตรงปาก เอาออกมาอีกนิดนึง เออ เออ นั่นแหละ เร็ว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 จะหมดเวลาแล้ว Finish.
ไม่เอาอะเกมนี้เจ้รู้ ขออีกทีอย่าดีดแรงนะเว้ย
ได้
Three, two, one, go!
เมื่อยยังเมื่อยยัง
เสียละ เฮ้ย ได้8ค่ะ
4
คนเนี้ยเขาบอกว่าเขาแบบเกมเนี้ยเขาเล่นได้9
The IR motion camera close to your mouth.
อย่าบัฟดิ
Now hold that
แล้ว
Three, two, one, go!
บ้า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 
<laughs>
มามา
อีกแล้วเหรอ
มาใช่เกมละใจมาที
อะไรวะ อะไรวะ
เอา เออเนี่ยมันงอเว้ยมันไม่ใช่อะไรรู้แล้วมันต้องตึงๆใช่ป่ะแล้วตีมันจะดังแปะแต่
เดี๋ยวสอนให้ดูต้องทำแบบนี้มันถึงจะ
เจ๊ถ้าทำแรงนะ โอ๊ย <laughs> โอ๊ยเนี่ย
ทำอย่างนี้
มันเลวร้าย
อันนี้คือการชาร์จพลังเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเขาจะสอน
And stand far enough apart so you don't bump into anything or each other.
อันนี้คือเวลาเหวี่ยงอย่างเงี้ยคือปล่อยพลังออกมาใช่ป่ะ spin ก็คือชาร์จพลังคือพลังมันจะหมดเราต้องชาร์จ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 จนกว่าแบบโอเคพอมันเสร็จแล้วก็ปล่อยพลังอย่างนี้ใช่ป่ะปล่อยไปเรื่อยๆยิ่งแรง
หยุดอย่าใกล้กันมากนะเดี๋ยวเหวี่ยง
หรือต้องสวิงสวิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมถ้าปล่อยอย่างเงี้ยคือปล่อยพลัง
ไปไป ไป ไปไป ไป โคตรเหนื่อย
จับหัวใจดิ หัวใจเต้นเร็วมากอะคือเหนื่อยมาก
เออมันเป็นเกมที่แบบว่าออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
เนอะทำไมอะคนที่ไหนวะ
สุพรรณสุพรรณ
เฮ้ยเหนื่อยจริงทุกคนต้องไปแพงไหม
ฮะ
แพงไหม
ก็ หลักหมื่นเครื่อง
โอ้หลักหมื่น
ไปซื้อมือสองก็ได้
อ๋อ
เออไปซื้อมือสองเหนื่อย
ขายของ
เมื่อย
เหนื่อย
ขายเท่าไหร่มือสอง
เหนื่อย
มือสองนะคะสภาพดีกริบเลยค่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เครื่องเอาแบบกริบกริบ10,000ซื้อมา10,000เหมือนกันกริบกริบ
เลวมาก เฮ้ยแต่แนะนำมันเหมือนแบบออกได้ออกกำลังกายแล้วมันสนุกด้วยกี่แพ้ไม่ทำโทษเหรอ
เหนื่อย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  เหนื่อย อ๋อลืม
นี่เมื่อกี้แดงแล้วนะเจ๊มันบอกมันจะไม่ทำแรงอย่าดีดแรงนะเว้ย
ได้
ไม่อ้า เฮ้รักน้องไงอะ
ดูนะคะตัวอย่าง
Ready. Fly!
อืม
Fork!
Fire!
Foot! Fire!
อ๋อถ้าเจอคำถ้าได้ยินคำว่า five
Fire!
ก็คือยิง แต่ถ้าไม่ยังไม่ใช่คำนั้นก็คือห้ามยิง
ใช่ มันก็จะมีคำหลอกที่เสียงสำเนียงใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคมาดิ
Face each other. Red.
Lower your gun
ห้ามมองดิ
facing the ground.
เนี่ยเราอะโกงแต่ต้น ละ
Face each other. Ready.
ห้ามมอง
อ๋อโอเคโอเคห้ามมอง
ยัง แย่ตาเลย อะไรวะ
แจมหน้าฉันลืมกดอีกแล้วเห็นปะ
Beauty.
ฉันวินน่ะทุกคนแต่ว่าไม่ทำโทษ
โอ้ย
เพราะว่าเจ้อุตส่าห์มาสอน อะไรนะ โอ้มีบอกด้วยว่า
มีบอกองศาแล้วก็ความเร็ว
อ๋อ
เมื่อกี้จริงๆอะขึ้นแล้วแต่ลืมเหนี่ยวไก
เจ๊ก็เลยมายิงตอนนี้ก็เลย
ใช่ก็เลยแพ้
แพ
้
มีบอกรายละเอียดสนุกสนุกใครที่ชอบก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะทุกคนก็ เนาะแค่นี้แหละคร่าวๆ มันมีเยอะมากมายเยอะแยะแต่เดี๋ยวจะไปลองเล่นดูว่าเฮ้ยมันมีเกมอะไรที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเผื่อว่าหลังเจอกับเจอีกแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นเกมอื่นๆให้ดูอีก EP ต่อๆไป
ถ้าจะยืมเครื่องนี้ติดต่อที่ไหน
อ๋อถ้าจะยืมเครื่องนี้ติดต่อที่ไหนก็สามารถ add ไลน์ไปหาอาเจได้เลยนะคะทั้งโสดและสวยและรวยมากค่ะ หลอกหลอกหลอกฝากรักร้านอะไรนะ
อ๋อ Luxury Bag Spa ค่ะ
เป็นร้านอะไรคะ
ทำเกี่ยวกับสปากระเป๋าแบรนด์เนมนะคะทำได้หมดเลยค่ะทำความสะอาดทุกอย่าง
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จำด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย